ต่อไปเรามาดูเรื่องสำคัญเกี่ยวกับคำนามในภาษาอังกฤษอีกเรื่องหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ การทำคำนามเอกพจน์ให้เป็นคำนามพหูพจน์ ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่านามประเภทใดบ้างที่จัดเป็นนามเอกพจน์ และประเภทใดบ้างที่เป็นพหูพจน์ได้ค่ะ ประเภทที่หนึ่ง นามนับได้หรือ countable noun ถือว่าเป็นนามเอกพจน์หรือ singular นะคะ หรือจะเป็นพหูพจน์ก็ได้ ส่วนคำนามนับไม่ได้หรือ uncountable noun นั้นนะคะ โดยทั่วไปสามารถใช้ในรูปเอกพจน์ได้เท่านั้น ยกเว้นบางคำสามารถทำให้เป็นพหูพจน์ได้ด้วยค่ะ เช่นคำว่า wines ซึ่งหมายถึงไวน์หลายๆชนิดนะคะ หรือคำว่า teas ซึ่งก็หมายถึงชาหลายๆชนิดค่ะ ต่อไปเรามาดูการทำคำนามเอกพจน์ให้เป็นพหูพจน์แต่ละแบบกันนะคะ แบบที่หนึ่งโดยทั่วไปนะคะ เราสามารถทำให้คำนามเป็นพหูพจน์ได้ด้วยการเติม s หลังคำนามเอกพจน์ค่ะ เช่นคำว่า apple นะคะ เมื่อเติม s ก็จะได้ว่า apples stamp ก็จะกลายเป็น stamps computer ก็จะกลายเป็น computers การทำให้เป็นพหูพจน์แบบที่สองก็คือ นามที่ลงท้ายด้วย s ss sh ch x หรือ z ให้เติม es นะคะ เช่นคำว่า bus ลงท้ายด้วย s นะคะ ก็จะกลายเป็น buses glass ลงท้ายด้วย ss นะคะ เติม es ก็จะกลายเป็น glasses คำว่า dish ลงท้ายด้วย sh เมื่อเติม es จะได้คำว่า dishes คำว่า church ลงท้ายด้วย ch เมื่อเติม es ก็จะได้คำว่า churches คำว่า box ลงท้ายด้วย x นะคะ เติม es กลายเป็นคำว่า boxes ตัวอย่างคำสุดท้ายนะคะคำว่า quiz หมายถึงคำถามนะคะ ลงท้ายด้วยตัว z เราก็จะต้องเติม es เพื่อทำให้เป็นพหูพจน์ก็จะได้คำว่า quizzes ค่ะ การทำให้เป็นพหูพจน์แบบที่สามนะคะก็คือคำนามที่ลงท้ายด้วย o และหน้า o เป็นพยัญชนะ ให้เติม es นะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่า tomato ซึ่งหมายถึงมะเขือเทศนะคะคำนี้ลงท้ายด้วย o และหน้า o เป็นพยัญชนะก็คือ t ให้เติม es จะได้คำว่า tomatoes คำต่อไปนะคะ potato มันฝรั่ง ลงท้ายด้วย o และหน้า o เป็นพยัญชนะก็คือ t นะคะ ให้เติม es จะได้คำว่า potatoes ตัวอย่างต่อไปนะคะคำว่า hero วีรบุรุษ ลงท้ายด้วย o และหน้า o เป็นพยัญชนะคือ r ให้เติม es ก็จะได้คำว่า heroes การทำคำนามที่ลงท้ายด้วย o ให้เป็นพหูพจน์ มีข้อยกเว้นด้วยนะคะ ข้อยกเว้นที่หนึ่งก็คือคำนามที่ลงท้ายด้วย o บางคำที่หน้า o เป็นสระ หรือเป็นพยัญชนะนะคะ ให้เติม s ได้เลย เช่นคำว่า pianos หรือคำว่า autos ในที่นี้หมายถึงรถนะคะ ตัวอย่างที่สามก็คือคำว่า casinos หมายถึงบ่อนการพนันนะคะ หรือคำว่า bamboos หมายถึงไม้ไผ่คำต่อไปก็คือ studios ในที่นี้หมายถึงห้องแสดงรายการวิทยุหรือถ่ายทำภาพยนตร์นะคะ หรือคำว่า tobaccos หมายถึงยาสูบนะคะ kangaroos จิงโจ้ และคำว่า kilos คำเหล่านี้นะคะ สามารถทำให้เป็นพหูพจน์ได้ด้วยการเติม s ได้เลยค่ะ ต่อไปมาดูข้อยกเว้นที่สองกันนะคะ ข้อยกเว้นที่สองคำนามที่ลงท้ายด้วย o บางคำเติมได้ทั้ง s และ es ค่ะ เช่นคำว่า mangoes ที่แปลว่ามะม่วงนะคะ เมื่อเป็นรูปพหูพจน์ สามารถเติม s ได้เลย เช่น mangoes หรือจะเติม es ก็ได้ ก็จะได้คำว่า mangoes คำว่า cargo ซึ่งหมายถึงสินค้าที่บรรทุกนะคะ เติม s ก็ได้ก็จะได้ว่า cargoes หรือจะเติม es ก็จะได้คำว่า cargoes ตัวอย่างต่อไปนะคะคำว่า motto ซึ่งแปลว่าภาษิตนะคะ เมื่อทำเป็นรูปพหูพจน์ สามารถเติม s ก็ได้ ก็จะได้คำว่า mottos หรือจะเติม es ได้คำว่า mottos ก็ได้ค่ะ และตัวอย่างสุดท้ายนะคะคำว่า zero แปลว่าศูนย์นะคะ เมื่อต้องการทำให้เป็นรูปพหูพจน์ สามารถเติม s ก็จะได้คำว่า zeros หรือจะเติม es เป็น zeros ก็ได้ค่ะ ต่อไปเป็นการทำให้เป็นพหูพจน์แบบที่สี่นะคะ ก็คือคำนามที่ลงท้ายด้วย y และหน้า y เป็นพยัญชนะ มีกฎอยู่ว่าให้เราเปลี่ยน y เป็น i ก่อน แล้วจึงเติม es นะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่า family ซึ่งหมายถึงครอบครัวคำนี้ลงท้ายด้วย y และหน้า y เป็นพยัญชนะคือ l ให้เปลี่ยน y เป็น i ก่อน แล้วจึงเติม es ก็จะได้คำว่า families ในที่นี้หมายถึงครอบครัวหลายครอบครัวนะคะ ต่อไปคำว่า army หมายถึงกองทัพ คำนี้ลงท้ายด้วย y และหน้า y เป็นพยัญชนะคือ m ให้เปลี่ยน y เป็น i ก่อนแล้วเติม es ก็จะได้คำว่า armies หมายถึงกองทัพหลายกองทัพนะคะ หรือคำว่า baby ทารก รูปพหูพจน์ก็จะเป็น babies หรือตัวอย่างสุดท้ายนะคะ library ห้องสมุด เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es ก็จะได้คำว่า libraries หมายถึงห้องสมุดหลายแห่ง ถ้ากรณีที่เป็นคำนามลงท้ายด้วย y และหน้า y เป็นสระให้เติม s ได้เลยนะคะ เช่น boys toys keys days monkeys และ valleys ซึ่งในที่นี้หมายถึงหุบเขาหลายแห่งค่ะ การทำให้เป็นพหูพจน์แบบที่ ห้า ก็คือ นามที่ลงท้ายด้วย f หรือ fe นะคะ ให้เปลี่ยน f หรือ fe เป็น v ก่อน แล้วจึงเติม es ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า thief คำนี้แปลว่าขโมย ลงท้ายด้วย f ให้เปลี่ยน f เป็น v แล้วจึงเติม es ก็จะได้คำว่า thieves หมายถึงขโมยหลายคนค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะคำว่า knife คำนี้หมายถึงมีด ลงท้ายด้วย fe ให้เปลี่ยน fe เป็น v ก่อน แล้วจึงเติม es นะคะ ก็จะได้คำว่า knives หมายถึงมีดหลายเล่มค่ะ และตัวอย่างสุดท้ายนะคะก็คือคำว่า life ชีวิต เมื่อเปลี่ยน fe เป็น v แล้วให้เติม es ก็จะได้คำว่า lives หมายถึงหลายชีวิตค่ะ การเปลี่ยนคำนามที่ลงท้ายด้วย f หรือ fe เป็นพหูพจน์ มีข้อยกเว้นด้วยนะคะ เรามาดูข้อยกเว้นประการที่หนึ่งเลยค่ะ ข้อยกเว้นที่หนึ่งนามที่ลงท้ายด้วย f หรือ fe บางคำนะคะ เราสามารถเติม s ได้เลย เช่น beliefs ความเชื่อ chefs หัวหน้าพ่อครัว หรือแม่ครัว chiefs หัวหน้า cliffs หน้าผา dwarfs คนแคระ gulfs อ่าว reefs หินโสโครก หรือ safes ในที่นี้หมายถึงตู้นิรภัยนะคะ คำเหล่านี้เราเติม s ได้เลย โดยไม่ต้องเปลี่ยน f หรือ fe ท้ายคำให้เป็น v นะคะ ต่อไปมาดูข้อยกเว้นข้อที่สองกันนะคะ ข้อยกเว้นข้อที่สองก็คือคำนามที่ลงท้ายด้วย f บางคำให้เปลี่ยน f เป็น v แล้วเติม es หรือเติม s เลยก็ได้ค่ะ เช่นคำว่า scarves เมื่อทำเป็นรูปพหูพจน์ สามารถเติม s ได้เลยก็จะได้คำว่า scarves หมายถึงผ้าพันคอหลายผืนนะคะ หรือจะเปลี่ยน f ให้เป็น v แล้วเติม es ก็ได้ รูปพหูพจน์ที่ได้ก็คือ scarves หรือคำว่า wharves หมายถึงท่าเรือนะคะ รูปพหูพจน์ที่เติม s ก็จะได้ว่า wharfs หรือจะเปลี่ยน f เป็น v แล้วเติม es ก็ได้ รูปพหูพจน์ที่ได้ก็คือ wharfs ค่ะ การทำนามให้เป็นพหูพจน์แบบที่หกนะคะก็คือทำเป็นนามพหูพจน์ โดยการเปลี่ยนภายในคำ โดยอาจเปลี่ยนสระ หรือเปลี่ยนส่วนอื่นของคำนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า man ซึ่งหมายถึงผู้ชาย รูปพหูพจน์เปลี่ยนสระนะคะ จะได้คำว่า men คำว่า goose แปลว่าห่านนะคะ เมื่อเปลี่ยนเป็นรูปพหูพจน์จะเปลี่ยนสระ กลายเป็นคำว่า geese หมายถึงห่านหลายตัวนะคะ หรือคำว่า foot แปลว่าเท้า รูปพหูพจน์คือ feet คำว่า tooth แปลว่าฟันนะคะ มีรูปพหูพจน์คือ teeth คำนามที่อยู่ในกรณีดังกล่าวนี้นะคะ ยังมีจำนวนอีกหลายคำ เราต้องใช้วิธีการจำค่ะ ว่าคำรูปเอกพจน์เป็นอย่างไร และเมื่อเป็นพหูพจน์จะต้องเปลี่ยนเป็นอะไร ถ้าจำได้ก็จะไม่เผลอนำ s หรือ es มาเติมนะคะ การทำให้เป็นพหูพจน์แบบต่อไปก็คือแบบที่เจ็ดนะคะ ได้แก่ มีคำนามบางคำที่ทำให้เป็นพหูพจน์ได้ด้วยการเติม en หรือ ren คำนามประเภทนี้มีไม่มากนะคะ เราต้องใช้หลักการจำเช่นเดียวกันค่ะ ตัวอย่างเช่นคำว่า ox ซึ่งหมายถึงวัวตัวผู้นะคะ รูปพหูพจน์เราจะเติม en กลายเป็น oxen หรือคำว่า child แปลว่าเด็ก รูปพหูพจน์คือ children ก็คือเติม ren เข้าไปที่คำเดิมนะคะ ต่อไปเป็นกรณีของคำนามรูปพหูพจน์แบบที่แปดนะคะคำต่อไปนี้จะมีรูปเหมือนกันนะคะ ทั้งเอกพจน์และพหูพจน์ ตัวอย่างเช่นคำว่า deer คำนี้นะคะ จะเป็นได้ทั้งเอกพจน์และพหูพจน์ รูปที่เป็นพหูพจน์ก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรคำว่า deer จะหมายถึงกวางนะคะ หรือตัวอย่างคำว่า salmon คำว่า salmon หมายถึงปลาแซลมอนนะคะ ทั้งสองคำนี้เป็นได้ทั้งเอกพจน์และพหูพจน์ค่ะ ตัวอย่างต่อไปก็คือ fish คำว่า fish ก็เช่นเดียวกันนะคะ เมื่อเป็นพหูพจน์ก็ยังใช้รูปเดิมค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะคำว่า corps หมายถึงกองกำลังทหาร คำนี้เวลาใช้จะต้องเติม s เสมอ และเป็นได้ทั้งเอกพจน์และพหูพจน์นะคะคำเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าจะใช้เอกพจน์หรือพหูพจน์ ก็จะใช้รูปเดิม ไม่ต้องเติมหรือเปลี่ยนอะไรนะคะ